สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้พี่กบพามาชมแปลงนี้นะฮะเป็นล็อกที่พี่กบ เพิ่งปลูกได้หนึ่งเดือนนะฮะวันนี้ก็ครบแล้วละหนึ่งเดือนเต็มนะครับแปลงที่ปลูก เรียกว่าอันนี้คือพวงเอ่อ หมอนทองนะฮะ จะเอาพวงมณีกับหมอนทองปนกันอ่ะทีนี้นะฮะเพื่อนๆครับที่พี่กบเคยลงคลิปไว้หลายครั้งแล้วนะฮะว่าเลือกต้นพันธุ์มันสำคัญสำคัญมากๆเลยก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะลงแค่เดือนเดียวนะเดือนเต็มเลยนะก็ทุเรียนเนี่ยแตกยอดมาแบบนี้แล้วครับ แล้วก็ตอนที่ปลูกเนาะพี่กบก็ปลูกทำยังไงหลายๆคนอยากจะ อยากรู้นะว่าทำยังไงดินตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูนะครับเอ่อปลูกหนึ่งเดือนที่แล้วดินก็ลักษณะแบบนี้เพื่อนครับเนี่ย เนี่ยลักษณะดินเนี่ยดินคือเป็นดินลูกรังแล้วก็เป็นดินข้างล่างเป็นดินชั้นดินถมนะฮะแล้วก็เอาลูกรังมามาปูนิดหน่อยเท่านั้นเองแข็งมากนะครับเนี่ยอ่ะแล้วไปดูนะฮะแล้ว ถามว่า ปลูกยังไงนะครับก็ขุดนะฮะขุดตรงนี้เลยนะโดยการให้น้ำก่อนนะฮะมันแข็งมากเลยเราก็ต้องทำระบบน้ำก่อนให้น้ำให้น้ำจนน้ำชุ่มนิดหนึ่งแล้วก็ขุดโอ้ขุดยากมากเลยแน่นมากๆเลยพอขุดเสร็จแล้วนะฮะก็พอได้ขนาดประมาณสัก หนึ่งฟุตนะฮะ ความกว้างยาวหนึ่งฟุตลึกประมาณหนึ่งฟุตนะขุดแล้วก็ได้ดินก็คลุกเคล้าดินไปแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับพี่กบก็มาปูด้วยโรยนะฮะก้น ก้นเรียกว่ารองก้นหลุมนะฮะรองก้นหลุมนี่พี่กบใช้ตัวสารปรับปรุงดินนะครับอ่าอ่าสารปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบนะฮะก็ทีนี้นะพอรองก้นหลุมบางๆเนี่ยนะครับแล้วก็เลยเอาอ่าต้นทุเรียนเนี่ยต้นนี้นะครับเพื่อนครับ เอามาเนี่ย คือเราเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนที่ดีแล้วนะฮะทีนี้กรีดถุงนะฮะเวลากรีดถุงเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับเราไม่ให้ ดินโคนตรงนี้ฮะตรงตุ้มตรงนี้แตกแล้วเราก็วางเพื่อนครับเราวางไปปุ๊บเราเอาดินลูกรังนะครับเอาดินลูกรังอีกจุดหนึ่งนะเอาตักดินลูกรังมามาคุมโคนเราตั้งไว้แบบคือเราเราไม่ไม่ไม่วางลึกนะฮะเราเอาดินลูกรังมาคุมโคนเสร็จแล้วเราก็เอาฟางนะครับเอาฟางมา ทำรอบโคนแบบนี้แล้วก็รดน้ำแบบเนี้ยรด เจ็ดวันต่อเนื่องเลยนะฮะรดเจ็ดวันหลังจากนั้นก็รดน้ำแบบวันเว้นวันนะทุกวันนี้ก็รดน้ำวันเว้นวันนะเพื่อนครับ ส่วน หลายๆท่านถามว่าพี่กบเอาอ่า เอากะละมังมาไว้ทำไมเนี่ยเพื่อนครับกะละมังนี้จริงๆแล้วเป็นกะละมังที่เหลือจากการใช้งานอื่นนะฮะพี่กบเคยเอาไปเลี้ยงพวกมูลไส้เดือนอะไรด้วยนะแล้วทีนี้พี่กบก็เอามาเลี้ยงแหนแดงนะเพื่อนครับเนี่ยแหนแดง แหนแดงที่เลี้ยงตรงนี้นะจริงๆพี่กบก็เอามาใช้ในการให้ไก่แล้วเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเอาแหนแดงเนี่ยนะครับมา เนี่ยมาไว้ โคนต้นทุเรียนเลยอนาคตมันก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเพื่อนครับอันนี้คือไม่ต้องสงสัยนะว่าเอากระมังไว้ทำไมคือเวลารดน้ำบริเวณนี้น้ำมันจะกระจายแล้วก็มันก็จะได้ได้น้ำตรงนี้นะครับแล้วเอามาเลี้ยงแหนแดงต่อเพราะว่า ถ้าไม่มีน้ำนะแหนแดงก็เลี้ยงไม่ได้นะครับส่วนนี้หลักการเลี้ยงแหนแดงยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กบจะทำให้เพื่อนๆดูต่อไปนะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะต้นอื่นๆนะครับ ต้นนี้นะครับอ่าต้นนี้ยังยังไม่แตกยอดนะฮะแต่ว่าเขาก็เริ่มแล้วนะครับอ่ะมาดูต้นอีกต้นนี้นะครับ ต้นนี้วันวันที่ปลูกนะเพื่อนครับวันที่ปลูกนะครับเขาแตกยอดเลยนะวันที่ปลูกเลยแตกยอดมาแล้วคือเป็นต้นที่ไม่ได้ว่าไม่มียอดมียอดอ่อนๆมาแล้วกบปลูกเลยปลูกจนยอดนั้นก็ตอนนี้ก็เป็นใบนี้แล้วนะหนึ่งเดือนใบเป็นอย่างนี้แล้วนะหนึ่งเดือนนะแล้วกำลังจะมียอดใหม่ขึ้นด้วยหนึ่งนะ น้องกัน ถ่ายใกล้ๆดูได้เลยนะครับ ส่วนต้นส่วนต้นนี้นะครับ เออต้นนี้กำลังแตกยอดมานะครับต้นนี้นะฮะอันนี้เป็นการแตกยอดครั้งแรกนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะนะแตกยอดครั้งแรกอ่ะเป็นลักษณะลักษณะแบบนี้เกือบทุกต้นเพื่อนครับนะ นะครับนี่เพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบนี้เกือบทุกต้นเลยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ ถือว่า เอ่อเขาแตกยอดมาดีมากนะครับนะฮะ อ่า นี่เดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้อันนี้ยังนะครับแต่ใกล้แล้วล่ะนะตัวนี้ยอดยังไม่มาแต่ใกล้แล้วล่ะใบอะไรต่างๆเขาพร้อมแล้วเดี๋ยว กระทุ้งขึ้นมาพอดีเลยนะครับส่วนต้นสุดท้ายนะครับท่านครับ ส่วนต้นสุดท้ายนี่นะครับอันนี้ใบแตกยอดมาจนใบกำลังใบกลางนะครับใบกำลังเพสลาดแล้วครับนี่เริ่มมีใบกลางใบมาและยอดตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวพี่กบเห็นสังเกตเห็นนะครับนี่เพื่อนนี่มี ไข่หนอนนะครับแน่นะฮะเพื่อนครับนี่ตรงนี้ ต้องระวังเพื่อนครับแบบนี้นะโอ้โหมันชอบ มาไวมากๆเลยนะครับแมลงชอบมาวางไข่นะครับแล้วก็ เอ่อนี่คือตัวตัวสำคัญเลยตัวร้ายเลยนะที่เป็นปัญหาในการปลูกทุเรียนนะต้องระวังต้องคอยดูตลอดนะ ก็ สรุปก็คือนะเพื่อนครับสิ่งที่พี่กบทำเนี่ยนะครับนอกจากการทางดินให้น้ำทุกตอนนี้ก็คือให้วันเว้นวันทางดินนะครับส่วนปุ๋ยเคมีอะไรนะฮะพี่กบยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะยังไม่ได้ใช้ก็คืออย่างที่พูดก็คือเอาตัว สารปรับปรุงดินที่เป็นกระสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับโรยก้นหลุมครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วนอกนอกจากนั้นพี่กบจะทำยังไงต่อในการการดูแลทางใบนะฮะ ครับเพื่อนๆก็นะเมื่อสักครู่พี่กบก็พูดไปแล้วเนาะว่าเริ่มต้นแล้วปลูกยังไงนะสรุปสุดท้ายก็คือ ลองก้นหลุมพี่กบใช้นะครับคนอื่นไม่ใช้พี่กบไม่รู้นะฮะแต่พี่กบใช้เพราะว่า เราเราเรามั่นใจนะครับอ่า product นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็รองก้นหลุมไม่เยอะนะฮะรองบางๆนะฮะแล้วก็การการใช้ พ่นทางใบนะครับน้องกันมาดูใกล้ๆลูก นะฮะ คือตัวนี้นะครับเป็นอาหารพืชนะครับตัวนี้อาหารพืชในเวลาใช้อาหารพืชทุกครั้งเนี่ยนะครับให้ใช้ตัวนี้นะครับก็คือผงตัวนี้นะครับสามตัวเนี่ยสามซองเนี่ยนะครับอ่าซองหนึ่งนะฮะเป็นลักษณะนี้หนึ่งสองสามนะครับตัวนี้ใช้คู่กันแบบนี้เพื่อนครับตัวนี้ใช้คู่กันทุกครั้งที่ใช้ตัวนี้นะฮะให้ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็อันนี้คือตัวอาหารพืชนะครับอันนี้หนึ่งลิตรนะฮะผสมน้ำได้พันลิตรนะครับถ้าเราใช้น้ำน้อยกว่านั้นเช่นยี่สิบลิตรเนี่ยเราใช้เท่าไหร่ก็ใช้ยี่สิบซีซีนะครับยี่สิบซีซีส่วนผงเราก็คำนวณให้ได้นะหนึ่งซองก็ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะแต่ทีนี้ใช้ร่วมกันเลยนะซองหนึ่ง เนี่ยหนึ่ง สองอ่าสองแล้วก็สามเนี่ยใช้ร่วมกันทีนี้อ่าพี่กบไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะครับอ่านอกจากอาหารพืชธาตุอาหารที่มันเป็นตรงนี้แล้วนะธาตุอาหารรองอาหารเสริมแต่ตัวนี้พี่กบมาใช้เรื่องของตัว อ่าเขาเรียกว่าอันนี้คือไมโครพลัสนะคือจุลธาตุนะครับไมโครพลัสร่วมกันเลยนะครับไมโครพลัสนะเพราะนี้ให้ธาตุธาตุรองธาตุเสริมนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นแคลเซียมโบรอนนะอันนี้ก็คือตัวนี้ไลท์นะ ไลนิ่งแคลนะฮะไลนิ่งแคลเนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันนะอัตราส่วนก็คือหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับใช้ร่วมกันได้นะครับส่วนตัวไอตัวไลนิ่งแคลเนี่ยก็พี่กบก็เดือนละครั้งนะฮะไม่ได้ไม่ได้ใช้บ่อยอะไรนะครับแต่ตัวนี้ทุกครั้งที่ใช้นะจะใช้ร่วมกันตลอดเลยอันนี้ก็คือตัว Safety Plant นะเพื่อนครับ Safety Plant นะครับแล้วก็ตัว Micro Plus เนี่ยนะทุกทุกครั้งที่ใช้ Safety Plant เนี่ยตัวนี้ทุกครั้งต้องมีซองนี้นะครับคือเนี่ยหนึ่ง สอง สามตัวนี้นะครับหนึ่งซองนะแต่ละซองให้ใช้น้ำ หนึ่งพัน ลิตรเพราะนั้นเวลาเพื่อนๆจะใช้กับถังยี่สิบลิตรหรือสองร้อยอะไรเงี้ยเราก็คำนวณเอานะคือ กะเอานะครับพี่โกเองกะเอานะฮะไม่ไม่อะไรมากมายเลยนะก็ใช้มาจนจนจน ทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วแปลงอื่นของพี่กบก็ใช้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ปลูกมาหนึ่งเดือนพ่น สิบวันครั้งนะพ่นทางใบนะสิบวันครั้งสิบวันครั้งนะครับก็จะได้ได้ทุเรียนเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆครับ เพราะฉะนั้นใครที่ถามพี่กบนะว่าเออเราดูแลทุเรียนนี้ยังไงนะฮะก็ก็ประมาณนี้เพื่อนๆครับประมาณนี้เนาะก็ฝากเพื่อนๆนะติดตามแปลงนี้ของพี่กบด้วยและแปลงอื่นๆของพี่กบนะฮะว่าแต่ละต้นนะมีการเติบโตแค่ไหนอย่างไรเนาะฝากเพื่อนติดตามด้วยขอบคุณมากครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ